ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเหมือนเดิมเนาะทุกเช้าเนาะวันนี้สายหน่อย เพราะว่าครูบาโทยได้นำคณะสงฆ์ไปบิณฑบาตที่อำเภอบุญทลิก นะเพิ่งกลับมาถึงเนาะ ไปทำหน้าที่กิจของสงฆ์เนาะ นำสงฆ์หมู่ใหญ่ออกไปรับบิณฑบาตนะ ที่อำเภอบุญทลิกและก็ที่ ตำบลช่องเม็กเป็นประจำเนาะ พระเจ้าพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะอยู่รวมกันเป็นหมู่ใหญ่พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้น ความ ญาติโยมมานิมนต์ไป ตรงนั้นตรงนี้ก็แบ่งแยกกันไปทำหน้าที่เนาะ ส่วนเรื่องประเด็นต่างๆในทางโลกและทางธรรมในปัจจุบันนี้นะ ก็มีประเด็นหนึ่ง เกี่ยวกับหลวงตานี่แหละ ทุกคนก็จะเอารูปหลวงตา นะ ไปเป็นประเด็น กับพระครูเสาไฟ เนาะ ที่จริง พระครูเสาไฟท่านก็เป็นคนน่ารักเนาะในแบบของท่าน เพราะว่าโอ้หายากแบบพระครูองค์นี้ เพราะว่าไม่มีใครเคยปีนเสาไฟเหมือนท่าน เนาะ แกไม่ใช่ปีนเสาไฟอย่างเดียวนะปีนต้นโพด้วย นะ ประเด็นที่ท่านมา หาหลวงตามาหลายครั้งหลายครา เพราะว่าท่านพยายามจะให้หลวงตาเนี่ย ออกไปรักษาศาสนา ในรูปแบบของท่านอยากให้หลวงตาเป็นประธานที่ปรึกษาด้วย ซึ่งหลวงตาไม่มีความสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาของท่านได้เพราะหลวงตากลัวความสูง เพราะฉะนั้น นะ ที่ท่านมาทุกครั้งหลวงตาก็ได้แต่ ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็หลีกเลี่ยงว่าหลวงตาไม่เหมาะสม ที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ท่านดอกเนาะ เพราะฉะนั้น กฎของสงฆ์กฎของพระ ถ้าพระองค์ไหนมาเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นใครหลวงตาก็ต้อนรับในหน้าที่ของอาคันตุกะ เพราะมีวัดของอาคันตุกะอยู่เนาะ ที่พระมาเยี่ยมถือว่าเป็นอาคันตุกะ นะ หลวงตาก็ไม่ได้รังเกียจท่านทุกองค์ทุกรูปเนาะที่มานะ ก็ในต้อนรับในหน้าที่เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าวัด นะ จริงไหม เพราะฉะนั้น หลวงตาก็เคยพูดว่าท่านก็รักษาศาสนาในแบบของท่านเนาะ หลวงตาก็อยู่ในรูปแบบของหลวงตาของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ <coughs> เพราะว่าจะให้หลวงตาไปทำอย่างท่านไปปีนเสาไฟอย่างท่านคงไม่ไหว เพราะน้ำหนักตัวก็เยอะ และข้อสำคัญหลวงตากลัวความสูง นะก็บอกท่านไปอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ประเด็นหนึ่งเนาะหลวงตาไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้รับเนาะพูดเป็นกลางๆเนาะ <coughs> ส่วนเรื่องจะผิดจะถูกจะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆไม่เกี่ยวกับหลวงตาเนาะ นะ หลวงตาไม่เคยฟาดใคร นะ ถ้าฟาดแล้วจะบอก นะ ไม่เคยว่าใครเนาะพูดไปตามเหตุตามธรรมตามปัจจัย นะ เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้นะหลวงตาก็พูดให้ฟัง นะ เพราะว่า ท่านก็เป็นพระที่น่ารัก เสียงคอเป็นเอ็นเลยแหละ นะ คือคงเป็นความผิดพลาดที่เอาแกไปเถียงอะนะ ขนาด เนี่ยเขาเรียกว่า1 รุม 4เลยนะ ไม่ใช่4 รุม 1นะ1 รุม 4เลยนะ ท่านก็มีเหตุผลของท่านนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่เกี่ยว เนาะ นะเพราะหลวงตาไม่ได้ทำนาก็เลยไม่เกี่ยว นะ <laughs> และอีกหลายๆประเด็นเนาะที่เอาไปลงใน YouTube โซเชียลเนี่ยพระที่คิดอย่างนั้นอย่างนี้ตัดไปบาง ขั้นบางตอนหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการที่ ยังเห็นคำพูดของพระสิ้นคิดเนาะ มี คุณค่า เนาะไม่ว่าด้านไหนก็ตามเนาะถือว่า ได้เอาไปเนาะไม่เป็นไรเนาะ เนาะเพราะหลวงตาไม่มีความเสื่อมเสียดอกนะเพราะหลวงตาเป็นพระที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ไร้ความเสียหายแล้วเนาะ ไม่มีอะไรจะเสียหายเท่าปัจจุบันนี้ละครูว่าเขาเอาลง ซุปปูซุปปุยเพิ่นว่ากันภาษาอีสานเนาะ ตำซั่วคั่วแรงแล้วกูเนี่ย นะ นะ เอา ขออนุโมทนานะ ใช้วิจารณญาณคิดว่าคนที่มีปัญญา พวกเรานะชาวพุทธบริษัททั้งหลายก็คงมีปัญญาแยกแยะเนาะ อันไหนไม่ดีก็เอาทิ้งเสียอันไหนไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าเอามาเนาะอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองเนาะท่านก็นำมาเอามาประพฤติปฏิบัติซะ เนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็ขอให้พวกเราทั้งหลายเนาะ ที่ติดตามพระสิ้นคิดเนี้ย นะ จะเห็นว่ามีหลากหลายมากแต่ละวันแต่ละเวลาที่เข้ามา ร่วมพูดคุยสนทนาธรรมนะตั้งแต่เช้ายันมืดตลอด24เนาะ อาศัยแต่เวลาหลับเท่านั้นได้พักผ่อนนะเนาะ นะ เพราะฉะนั้น เราก็ทำหน้าที่ของเราไปเนาะ
ในเมื่อขันธ์ห้าไม่เที่ยงมีเกิดดับวิญญาณไม่เที่ยงมีเกิดดับ แล้วอะไรที่เวียนว่ายในสังสารวัฏครับ ผมเคยดูคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งอธิบายไว้แต่ยังไม่เข้าใจ ขอหลวงตาด้วยครับ สาธุครับ
ก็การเกิดดับการ เนี่ยไม่เที่ยงนี่แหละเวียนวนอยู่นี่แหละนี่แหละ ก็พูดอยู่ตรงๆคำตอบก็อยู่ตรงนั้นแหละเนาะ นะ คำว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนี่หมายถึงเราเห็นความเป็นไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังนั่นแหละเนาะความไม่จริงนั่นแหละเนาะ นะเพราะฉะนั้นความไม่เที่ยงนี่แหละคือวัฏฏะสงสารหรือสังสารวัฏเวียนวนเรื่องเก่าๆเกิดเกิดดับดับวนๆไปอยู่อย่างเงี้ยเนาะนี่เรียกว่านี่แหละคือปฏิจจสมุปบาท เรียกว่าสังสารวัฏเรียกว่าวัฏฏะสงสารก็ได้ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ เมื่อเราไม่ยึดเอาขันธ์ห้า ไม่ยึดเอาความไม่เที่ยง เราก็จะเป็นผู้ อิสระจากสิ่งพวกนั้นนั่นเองออกอิสระจากขันธ์ห้านั่นเองอิสระจากความไม่เที่ยงนั่นแหละเนาะ นะเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือ ความหมายว่าเห็นอนิจจังก็คือเห็นสิ่งพวกนี้ไม่ใช่ตัวใช่ตนนั่นเองเนาะ
อาศัยเรือเพื่อข้ามฝั่งเรือหมายถึงอะไรครับ
อ๋อ เรือก็หมายถึงว่า มันเรือเนี่ยมันก็หมายถึงเห็นไหมเรือกับแพนี่ต่างกันนะ แพ อันนี้เขาอุปมาเฉยๆเนาะเรือเนี่ยหมายถึงว่า สมมุติ ข้อวัดปฏิบัติต่างๆนะ เมื่อเราอาศัยทุกข์นั่นแหละ นะ อาศัยกายเนี่ยอาศัยสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างหรือพระธรรมคำสอนเนี่ย นะ ถือว่าเป็นเรือก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เมื่อเราข้ามพ้นแม่น้ำตัณหานาทีแล้วพ้นทุกข์ออกจากสมมุติแล้ว นะ เรือก็หมายถึงสมมุติ ทุกอย่างนะ คำว่าสมมุติทุกอย่างเป็นสมมุติ นั่นแหละก็ต้องอาศัยสมมุติข้ามสมมุติอาศัยตัณหาละตัณหาอาศัยมานะละมานะ อธิบายง่ายๆเหมือนเราอยากพ้นทุกข์เนี่ย ก็อาศัยความอยากไม่ใช่อ่ะ งั้นจะมาปฏิบัติทำไมจริงไหม เมื่อพ้นทุกข์แล้วความอยากมันก็ดับเองเหมือนสมมุติก็คือเรือ ข้ามไปถึงฝั่งนั้นแล้วเราก็จะไม่แบกสมมุตินั่นเองเราก็จะเดินขึ้นฝั่งไป แต่เราก็ไม่ได้ทำลายสมมุตินะ แต่เราก็หลุดออกจากสมมุตินั่นเองเนาะเรียกว่ามีมุติเนาะ เพราะฉะนั้นเรือนะเปรียบเหมือนสมมุตินะ รวมความแล้วเรือนะหมายถึงสมมุตินะ หมดคำถามเนาะ กูก็หมดคำตอบเหมือนกันแหละ อธิบายเพิ่มเติมมาได้ อาศัยตัณหา อาศัยความอยาก เหมือนเราอาศัยความหิวข้าวเนี่ย เราก็ อาศัยกินข้าว ใช่ไหม กินพอกินอิ่มแล้วความหิวมันก็ดับเองเราไม่ได้ไปละความหิวจริงไหม อาศัยเหมือนกันนั่นแหละนั่นท่านแค่อุปมาให้เห็นเฉยๆเป็น โวหารเป็นวลีเฉยๆเนาะ นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังนักนะเอามาเป็นจริงเป็นจังนักก็ไม่ดีเนาะ เรียกว่าเหมือนท่านบอกว่าหยดน้ำบนใบบัวอย่างเงี้ย หยดน้ำบนใบบัวคือหยดน้ำก็หมายถึง กิเลสตัณหาต่างๆหรืออายตนะหรือขันธ์ห้านั่นแหละ นะแต่ไม่ติดกับใบบัว เพราะมันขาดออกจากกันแล้ว ขาดออกจากสมมุติขาดออกจากกิเลสตัณหาแล้วนั่นเองแต่ตัณหาก็ยังอยู่นะเห็นไหม เหมือนเรือก็ยังอยู่ไม่ได้ทำลายตัณหาก็ยังอยู่ก็เปรียบเหมือนหยดน้ำแต่ไม่ติดใบบัวเพราะว่า มันขาดจากกันแล้วเนาะประมาณนี้นะเพราะนั้นเป็นอุปมาให้เราเข้าใจนะ บางทีท่านก็อุปมาเรื่องนิพพานเห็นไหม นิพพานเนี่ยเปรียบเหมือนไฟอย่างเงี้ย เห็นไหม ไฟมีอยู่ความร้อนก็มีอยู่เห็นไหมแต่ถ้าไฟดับล่ะความร้อนก็หายไปด้วยใช่ไหม ประมาณนี้ หลายๆอย่างเป็นอุปมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นทางชี้ทางให้พวกเรา ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงเองเห็นเองนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นอาศัยตัณหาก็หมายถึงอาศัยความอยากเราถึงมาปฏิบัติก็อาศัยความอยากนะอยากพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอจริงไหมล่ะ เมื่อพ้นทุกข์แล้วความอยากมันก็ดับไปเองนั่นแหละ นะ เหมือนอาศัยมานะเนี่ยก็อาศัยสิมามีมานะมีอะไรอดทนขันติ แต่เมื่อพ้นออกจากตัวนี้แล้วมานะตัวนั้นก็หมดความหมายก็หมดไปเองเนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้าใจเนาะ ทุกอย่างย่อมอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยทั้งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ อย่าไปยึดติดในภาษาให้มากนักเนาะ อาศัยปฏิบัติ เขาก็พูดว่าอามิตรบูชาเห็นไหม ปฏิบัติบูชา นี่ <coughs> คำว่าอามิตรบูชาเนี่ยมันรวมมันเยอะเลยแหละเรียกว่าบริวารก็ได้ นะ จริงไหม แต่อันนั้นก็เป็นคนคนมันมีหลายระดับ บัวสี่เหล่าจริงไหม ธรรมะขั้นพื้นฐาน ขั้นอนุบาลขั้นประถมขั้นมัธยมขั้นปริญญาก็มีเห็นไหม เรียกว่าบัวสี่เหล่านะ เพราะฉะนั้น พวกขั้นต้นเนี่ยก็จะ ล้วนประกอบด้วยอามิตรบูชาทั้งนั้นแหละชั้นประถมนะ ชั้นประถมชั้นอนุบาลก็อามิตรบูชาเนาะ ทีนี้ขั้นมัธยมจะเข้าไปหาปริญญาตรีคือขั้นปฏิบัติบูชาแล้ว นะ เพราะว่าเนี่ยเราทำอะไรมาแล้วเราก็อยากพ้นทุกข์ พอความอินทรีย์พร้อมทุกอย่างพร้อมเราก็ปฏิบัติเห็นไหมเรียกว่าเป็นบูชาอีกอันยิ่งเนี่ยปฏิบัติบูชาเป็น บูชายิ่งเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีค่าอยู่ในตัวของคำพูดของการพูดอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องไป ยึดอะไรมากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใครพูดอะไรมันก็ถูกหมดแหละถ้าเรามองให้มันถูกนะถ้าไม่มีอคติเนาะ ปฏิบัติอามิตรบูชาก็ธรรมดาเนี่ยอย่างเด็กๆเนี่ยมึงจะให้มันมาปฏิบัติเหรอ จริงไหมล่ะมันก็ต้องหาขนมล่อหาของเล่นหาลาบูบูอย่างเงี้ยให้มันเล่นก่อน หลอกล่อให้มัน เติบโตมาให้มันมีศรัทธาก่อนจริงไหมล่ะ พอขั้นมัธยมขึ้นมามันก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็เริ่มรู้จัก หนทางแล้วจริงไหมเริ่มจะอยากปฏิบัติแล้วจริงไหมล่ะ ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นตอนเป็นเด็กเนี่ยนะขั้นประถมขั้นประถมขั้นอนุบาลเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยอามิสบูชาเนาะ นะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยต้องเข้าใจ นะ
ทำไมคนในสังคมไทย พวกที่ทำงานบริษัท ต้องใส่ร้ายป้ายสี เพราะอะไรครับทำไมโลกแห่งสมมุติต้อง แข่งแย่งชิงดีชิงเด็ดแล้วทำร้ายกันครับ
อันนั้นแหละคือธรรมะ ถ้าคนไม่แย่งกันเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คนแล้ว จริงไหมผิดธรรมชาติ นะ คนเนี่ยมันต้องต่อสู้แย่งกันมันเป็นสัตว์สัตว์แปลว่าข้องมีกิเลสอยู่เนาะ จะให้คนมาอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก อ่ะ มันต้องหาวิธีกลั่นแกล้งแย่งชิงสิ่งที่อยากได้มามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของกิเลสเนาะ ก็อุปมาเหมือนกับสามชายแดนภาคใต้นั่นแหละ เนาะ สามชายแดนภาคใต้เนาะ วันไหนถ้าสงบแสดงว่าผิดปกติแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ ถ้าวันไหนระเบิดตุ้มตามแสดงว่านั่นแหละคือสามชายแดนภาคใต้ จริงไหม เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะ เขาเรียกโลกอธรรมแปด เนาะเราต้องเข้าใจคนเนาะเพราะว่ามีตัวมันก็ย่อมเห็นแก่ตัวเห็นไหมมีอัตตาเพราะฉะนั้นปุถุชนเต็มไปด้วยตัวนี้ทั้งนั้น เราต้องรู้ว่าเราอยู่กับคนที่มีกิเลสเนาะ เราต้องรู้จักเขา รู้จักคนรู้จักตัวเองมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เขาจะมาแย่งเราด่าเราแบบนั้นนินทาเรามันเป็นเรื่องธรรมดาเรียกว่าโลกอธรรมแปดนะนี่คือโลกนี่เราต้องเข้าใจในโลกนะมันเป็นเรื่องธรรมดามากอย่าว่าแต่คนอื่นเลยอยู่ในบ้านเดียวกันมันก็ยังนินทาอิจฉากันนะจริงไหม ผัวกับเมียยังทะเลาะกันเลยจริงไหมไหนบอกว่ารักกันนะจริงไหม นะเป็นเรื่องธรรมดามากนั่นแหละเรียกว่าธรรมะคือธรรมดาเห็นเป็นธรรมดาเนาะ นะ เพราะฉะนั้น มันถูกต้องแล้วล่ะที่เขาอิจฉานินทากันนะ นะ ใช่ไหมขนาดมาบวชเนี่ยมันยังต่อยกันเลยพระจริงไหมล่ะ นะอย่างนี้เห็นไหมเถียงกันออกทีวีด้วยเนาะธรรมดา รู้จักธรรมดาไหม ต้องเห็นเป็นธรรมดา โอเคเนาะ อ้าวรับพร ธรรมดา ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดวรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง หะลังสาธุ